สวัสดีค่ะ GMMTV Live House ค่ะวันนี้มาบุกกอง
สวัสดีครับ
Burnout Syndrome
ใช่ใช่
ชื่อเป็นภาษาไทยแปลว่า
ภาวะรักคนหมดไฟ
ครับ หมดหรือยังไฟ
ยังไม่หมด เพิ่งเริ่มเท่านั้น
นี่เป็นเพียงแค่คิว5เท่านั้น
เพิ่งเริ่ม
ใช่
ไฟกำลังมาครับตอนนี้
เป็นยังไงเรื่องนี้ผ่านไปแล้ว5คิว
ไฟในที่นี้หมายถึงความเดือดในการถ่ายครับ เพราะว่าซีนแต่ละซีนเนี่ยก็คือมันมี
อ่ะก็
movement เยอะเนาะแล้วก็ต้องแบ่บเปลี่ยนมุมค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ
ใช ใช่
แต่ว่าสนุกมากครับ เราได้กลับมาเจอพี่นุชชี่อีกครั้งหนึ่งก็รู้เลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องเดือดแน่
พี่ออฟรับบทเป็นคนรวยเหรอคะชื่อว่าอะไรคะ
ๆชื่อว่าก่อครับ เป็นเจ้าของอะไรสักอย่างที่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
แล้วเรื่องนี้ก็โตขึ้นไม่ใช่เป็นแบบไม่ได้เป็นนักศึกษาไม่ได้เป็นแบบพี่ฝึกงานเทรนนี
ใช่แล้ว
ใช่เป็นคน
ใช่ไหมโตยัง
ก็คือเป็นคนที่แบบวัยทำงานแล้วเราแบบทำงานแล้วแล้วก็เขาก็มีแบบ
อืม
ธุรกิจของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็อยู่ในช่วงที่เราอะเริ่มหมดไฟในการทำงานเริ่มแบบ burnout แบบไปทำงานที่ไหนก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองเรารู้สึกว่าไม่มีที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้มาเจอเขาอะไรอย่างงี้
ผมแค่ให้โอกาสเขาทำงานแค่นั้นเอง
อืม
แล้วได้ข่าวว่าเรื่องนี้ไปเวิร์กช็อปกันมา
อ่ะ
ครับ
แล้วกันบอกว่า น่าสนใจมากเรื่องนี้
ใช่ เพราะว่าแบบว่าตอนเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็ได้ทั้งเวิร์กช็อปทั้ง กับปะปีแล้วก็กับดิวด้วยใช่ครับเพราะเรื่องนี้เราก็ต้องอยู่กัน3คนเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยที่ต้องเข้าซีนด้วยกันอะไรเงี้ยแต่วันนี้อยู่กัน2คนใช่
ใช่ ดิวไม่อยู่ ดิวไปญี่ปุ่น
ใช่แล้ว
คุณออฟแล้วเรื่องเนี้ยน้องกันน่ะเสื้อผ้า
ครับ
<laughs> มีภาพหลุดออกมา
อืม
ที่เห็นมาเสื้อผ้าหลุดลุ่ยเยอะมากเลยนะ
ค่อนข้างเป็นรูเยอะครับ แล้วก็เหมือนแบบแขนวงแขนเว้า ผมก็เลยต้องแซวหน่อยว่าช่วงนี้ล่ำขึ้นนะอย่างงี้
ใช่ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เอาจริงๆแล้วพี่นุชชี่เขาวางคอนเซ็ปต์ไว้ว่าจิระเนี่ยเขาจะแบบว่าแต่งตัวจะมีความแบบว่า feminine จะมีความแบบว่า มีความแบบว่า
เป็นคนแฟชั่นอ่ะ
มีความ
เป็นคนแฟชั่นชอบแต่งตัวอะไรเงี้ย
เขาก็จะแบบมีวับวิวแต่ปะปีที่พี่เอฟมาเนี่ยก็คืออันเนี้ยเขาซึ่งใส่ชุดนะแต่3วันก่อนหน้านี้ก็คือเขาไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ได้ใส่อะไรเลยเธอ
หรอเรื่องนี้ตัดงบเสื้อผ้าเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ ก็ไปเพิ่มงบกางเกงในแล้วก็อย่างอื่นเอาผ้าขนหนูอะไรเงี้ยเอาครับ
ใช่
เดี๋ยววันนี้ติดตามทั้งวัน
ได้เลยครับ
มาอยู่ทั้งด้วยกันทั้งวันเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ได้ถึงบ่ายพอ
โอเค
โอ้โหโอเค
ทำให้มันแบบอ่อยๆหน่อยสิคะ
นี่เขาบอกว่าเรื่องนี้นะเขาบอกว่าให้กันเนี่ยถ้าจะเล่นเป็นใครเนี่ยให้เล่นเป็นนุชชี่ห้ามเล่นเป็นคนอื่น
ว่า ไหนทำให้ดูหน่อยสิคะ
ไม่ต้องให้ต้นแบบดู
เขาถ่ายทอดมาแล้ว
ใช่เขาจะบอกให้แบบมีความเซ็กซี่มีความแบบอ่อยๆห้ามแบบว่าเอ้ยเล่นเป็นเด็กไม่เอา
พี่พูดเป็นดูชีพถ่ายทอดมาแล้ว เป็นตัวเองวันเนี้ยไม่เป็น
อะไรนะไม่เป็นตัวเอง <laughs> ใช่เวลาแบบเราต้องมี
ตัวเองเลยเนาะ
อะไรแบบนี้อย่างเงี้ยเอ็มเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
กันอ่ะพี่นุชชี่ทำให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ให้ทำน่ารักไงดูเป็นเด็กๆให้ดูเป็น
เขาเรียกว่าต้อง ห้ามทำน่ารักใช่
เออ
ผู้ใหญ่
ใช่ให้ดูเป็นผู้ใหญ่
โอเค
เออ
บทยาวไหมคะเรื่องเนี้ย
ยาวมาก ซีนต่อไปนะหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าห้าหน้า
เมื่อกี้พี่นุชชีผู้กำกับชมน้องบอกว่าแบบเล่นเป๊ะมากแม้ว่าจะ dialogue ยาวก็เล่น เป๊ะมากตอนที่ซีนคุยโทรศัพท์เมื่อกี้
ไม่จริง
จริง
จริงเหรอ
จริงสิเดี๋ยวก่อน
จริงเหรอ
นี่เป็นใครเนี่ยนี่
จริงเหรอ
จริงเมื่อกี้ได้ยินอยู่
จริงเหรอ
ไงเรื่อง
อะไรนะครับ
นี้น้องกันชื่อว่าอะไรนะฮะ
ชื่อว่าจิ
จิระจิ
จิระ
นิสัยใจคอเป็นยังไงเรื่องเนี้ย
นิสัยใจคอเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบการทำงานรักงานศิลปะแต่งานศิลปะตัวเองอ่ะมันยังไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจยังไม่ค่อยมีแบบว่า
อืม
passion มากเท่าไหร่แต่ชอบทำงานศิลปะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดอาการภาวะ
อืม อื ม
burnout
burnout ที่ทุกคนแบบเป็นกันในแบบสังคมปัจจุบันนี้เนอะ
ใช่ ใช่แล้วก็เลยได้มาเจอกับพระเอกเนี่ยพระเอกแต่พระเอกเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถวาดรูปได้ต้องมาดูต่อไปว่ามันคืออะไรนั่นก็คือปากกาและดินสอที่เราได้วาดรูปได้
อ๋อ อืม โอ้ยอยากมาวันที่ดิวเขาอยู่อ่ะน้องกัน
ตอนนี้ดิวไปญี่ปุ่นครับทุกคนเดี๋ยวดิวจะกลับมาดิวไปถ่ายมูเตเลิฟดิวเขาลงแฮชแท็กมูเตเลิฟเวอร์
เออ อ๋อ แล้วเป็นไงถ่ายกับดิวไปบ้างหรือยังนะ
หายไปแล้วครับดีมากรอดูเลยเป็นไงอุ้ยปะปี
อืม อืม
เออฉันว่าเกินไปมากเลย ไม่ได้อ่ะเออฉันว่าอย่างนี้แหละแล้วก็
เนี่ยติดตรงนี้หน่อย
อุ้ยเสื้อผ้ากองนี้ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะแขนยาว โอ้โห แขนยาวมากนะคะ
แล้วอันนี้เป็นอะไรเป็นแบบว่ารูระบายเหรอ
ไหน
เนี่ย
อ๋อ ทางพี่นุชชี่คิดเห็นยังไงกับแบบ styling ของ
เออชุดมันยังไง
จิระเรื่องนี้คะพี่นุชชี่คะ
เหมือน เทพกรีก
อืม
ใช่ชุดมันจะเหมือนเทพกรีก
แล้วก็ total ทั้งหมดของจิระสไตล์เขาจะเป็นยังไงคะพี่นุช
ยังไงอีก
ดู art ค่ะ
ชี่คะ ดู art เป็น art เป็นศิลปะใช่ไหมคะ
ใช่ดูเป็นเหมือน mix and match หน่อยมันก็จะไม่ได้มีดูเป็น total look แล้วเขา
เพราะน้องเป็น artist เนี่ยเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่วาดภาพ
เป็นไงคะออฟ
จ๋า
ชุดของคุณจิระเขาคะคุณก่อ
โอ้โหวันนี้ชุดเขาเปรี้ยวมากเธอเขาเว้าแบบว้าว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 อย่างเงี้ย
มันไม่ใช่แค่ชุดนี้ชุดเดียวป่ะคะมันมีหลายชุดด้วยค่ะเรื่องนี้
ใช่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งใน ซีนนี้เท่านั้น
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายๆชุดครับที่มันจะแบบโห จุดจุดมั่งแขนกุดมั่งอะไรแบบนี้
บางซีนก็ไม่ใส่เลยก็มีไหมคะ
มี
<laughs> หมายถึงเขาหรือเราคะ
มี เราอะโคตรบ่อยเลยที่เนี้ยโอ้โหเราก็จะแทบทุกซีนเลยเอางี้
เออ
Q1 Q2 Q3 อะได้ใส่เสื้ออยู่ประมาณ3ซีน
โอ้โห
นอกนั้นไม่ได้ใส่เลย
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูในซีรีส์แล้วเป็นยังไงไปต่อบทกันต่อ
ป่ะป่ะป่ะ
คืนนี้ต้องอยู่กันดึกเลยเพราะว่าต้องมีซีนแบบว่าวิว
อ่าฮะ ว่าหวาม
ไม่สามารถถ่ายได้
ครับ
ใช่ครับ
เพราะต้องติดตามในซีรีส์อยากให้แบบน้องกันแล้วก็พี่ออฟฝากหน่อยค่ะ
ใช่แล้ว ครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับสำหรับ Burnout Syndrome นะครับก็น่าจะได้ดูกันอีกไม่นานมากก็เป็นอะไรที่เราสองคนกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งแล้วก็น่าจะมี
แล้วก็เจอพี่นุชชี่ด้วย
อะไรที่แบบว่าแฟนคลับรอดูอยู่หลายๆซีนสำหรับใครที่แบบว่าอ่านหนังสือแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้แฟนๆทำการบ้านก่อนไหมกับดูเรื่องนี้
ใช่ไปซื้อหนังสือก่อนได้เลยครับใช่แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่เหมือนกันขนาดนั้นเหมือนกันไหมครับเหมือนแต่ว่ามีอะไรเพิ่มมาไหมเพิ่ม
เออ เหมือน เพิ่ม
โอเค
เตรียมอ่านรอไว้ก่อนเลยนะคะ
อ่ะ รอดูได้เลยครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะขออนุญาตมาตามวันที่ดิวอยู่ด้วยนะคะน่าจะสนุกกว่านี้
ได้เลย
มาเลยขอให้มาอยู่ทั้งวันแบบนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาตั้งแต่เช้าโอเค
ได้ค่ะโอเคขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายจ้ะ